สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม พบกับผมครับไชยนิรันดร์ พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยในเรื่องการสร้างแบรนด์ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ไว้แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับดร.เอก ภัทรธนกุลนะครับท่านเป็น Director ศูนย์แบรนด์นะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับดร.ครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ที่เราพูดคุยเชิญท่านมาพูดในวันนี้เนื่องจากเราเจอหนังสือ
ก็
Pocket Book อยู่เล่มหนึ่งนะครับเราก็เลยขออนุญาตถือโอกาสนะครับให้ผู้ชมทราบนะครับว่าท่านเขียนหนังสือเรื่องอัจฉริยะการตลาด
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดสองสี
สีดำ
สีดำกับสีขาว
และก็สีขาวนะครับ
นะครับ
ทีนี้ก็อย่างขออนุญาตเกริ่นนำไปก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราเองก็เคยเชิญคุณท่านเจนนะครับ
ครับ
ประธานอุตสาหกรรมนะครับก็มาพูดเรื่องของ ไทยแลนด์อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วสืบเนื่องจากตรงเนี้ย เมื่อเรามองในเชิงของการตลาดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ภาคอุตสาหกรรมกับ หลักการตลาดเนี่ยมันต้องไปคู่ด้วยกัน สี่จุดศูนย์ จะเดินหน้าได้เนี่ยนะครับมันต้องมีเรื่องของ การตลาดนำในเรื่องของการนำ ความต้องการผู้บริโภคสู่ความต้องการของผู้ขายด้วยครับเชิญอาจารย์
ครับ สิ่งที่สำคัญของนิตยเอ่อ Pocket Book เล่มนี้โทษนะเป็น Pocket Book นะฮะผมทราบว่าอาจารย์แบบจิตใจดีมากเลยก็คือตั้งใจเขียนโดยที่ไม่ได้ทำผลกำไรเลย
ครับก็เป็นความตั้งใจว่า
ครับ
จริงๆตั้งใจจะเขียนบนออนไลน์นะครับแล้วก็ให้ความรู้ว่าจริงๆได้รับ
ครับ
โอกาสดีมากว่ารับทุนรัฐบาลเวลาไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ความรู้ใหม่ๆมาเยอะมากแล้วก็มีความรู้ที่อยู่ในขั้นระดับอัจฉริยะ
ครับ ครับ
ทางด้านการตลาดเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ได้เรียนรู้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าหนังสือเล่มนี้หมายถึงว่าผมเป็นอัจฉริยะนะครับผมหมายถึงว่าหนังสือเนี่ยรวบรวมความรู้ที่เป็นอัจฉริยะระดับโลกเนี่ยนะครับเอา
ครับ
ครับ
มารวบรวมเล่ากันสู่เล่าสู่กันฟังง่ายๆก็เขียนบนออนไลน์ได้สักพักหนึ่งมีคนบอกว่าอาจารย์เอามารวมเล่มเหอะ
อ่าฮะ
ผมบอกว่ารวมเล่มไม่ได้เลยเพราะว่าผมเขียนตั้งแต่วันแรกว่าผมจะไม่หาเงินจากการนี้
ครับ
อืมครับ
นะครับ ก็เลยมีคนบอกว่าอาจารย์ก็ พิมพ์แจกไปเลยผมบอกว่าก็พิมพ์แจกไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ใช่หนังสือสวดมนต์นะครับ
<laughs>
ครับ
ครับแต่จริงๆก็คือว่าไม่ได้มีสตางค์มากมายอะไรนะครับก็เลยมีคนบอกว่าอาจารย์เอางี้ละกันเอามารวมเล่มก็ได้เพราะว่าบางคนเขาไม่ถนัดอ่านออนไลน์
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เอาสตางค์ที่ได้มาเนี่ยต้นทุนก็เก็บไว้ส่วนกำไรก็เอาไปบำรุงสภากาชาดไทยซะให้หมด
อืม
นะครับก็เลยออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ครับ
บอกตัวเลขได้ไหมว่าตอนนี้บำรุงสภากาชาดไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
ล้านกว่าบาทแล้วครับ
ล้านกว่าบาท
อืมก็ถือว่าเยอะเรียนเรียนถามท่านดรเอกครับจะเรียนถามนิดหนึ่งว่าท่านจบที่ไหนมาเนี่ยขอให้แนะนำทางบ้านทราบนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ เอ่อผมปริญญาตรีจบที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับแล้วก็หลังจากเรียนจบแล้วก็เข้ามาเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยที่คอร์เนลครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
ปริญญาโทใช่ไหมฮะ
ปโท ปโทครับ
ครับ
ก็จบมาทางด้านของการตลาดบริการนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้ามฝั่งไปเรียนที่ฝั่ง อังกฤษครับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยชื่อเคมบริดจ์นะครับ
อืม ครับ
อืม
ก็เรียนโทแล้วก็ปริญญาเอกจบปริญญาเอกที่เคมบริดจ์ครับที่สหราชอาณาจักรครับ
เรียนเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งระหว่างอเมริกากับกับอังกฤษเนี่ยความแตกต่างในเรื่องของการได้ เค เอ็ม คือความรู้เนี่ย
ครับ
ยังไงบ้างครับเรียนถามนิดหนึ่ง
จริงๆทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความรู้ที่โดดเด่นทั้งคู่นะครับแต่ฝั่งอเมริกาเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ค่อนข้างจะเป็นระบบและเราจะต้องเรียนตามระบบที่เขาให้ไว้
ครับ
ครับผม
นะครับกี่วิชากี่วิชาว่าไป
อืม
นะครับแล้วก็คณาจารย์เองก็จะพยายามผลักดันนิสิตนักศึกษาให้จบไปตามที่เราได้เรียนไว้ซึ่งระบบนี้ก็คือระบบของเมืองไทยนั่นเองระบบไทยจะคล้ายๆกับระบบอเมริกัน
ครับ ครับ
ครับ
อืม
นะครับส่วนอังกฤษนั้นเนี่ยต่างไปคือไม่ได้ออกมาเป็นระบบ
อืม
แต่เป็นรูปแบบของการให้คิดอย่างสร้างสรรค์ออกนอกกรอบ
อืม
ครับ
นะครับซึ่งวิธีการสอนการเรียนการสอนก็บอกว่าไม่รู้ล่ะจะต้องเรียนอะไรแต่ว่าให้ไปอ่านชุดหนังสือและชุดของบทความชุดนี้มาแล้วก็มาพูดคุยกันในห้อง
ครับ
ว่าเรียนรู้อะไรมาบ้าง
ครับ
อ๋อ ครับ
นะครับ
ที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่หรอกคุณอาจารย์นิดนึงเพราะว่ามันสอดคล้องกับหนังสือเขียนนอกกรอบการตลาด
งั้น ครับอาจารย์อ่ะอาจารย์ อืม
ครับ
จากการที่อาจารย์ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่อังกฤษนะฮะก็ที่ยังถามว่าอ๋อเพราะว่าดูจากการใช้ภาษาในการเขียนเนี่ยไม่ใช่เป็นภาษาแบบทางการแต่เป็นภาษาในกึ่งที่วัยรุ่นหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถเข้าใจในหลักการนำเสนอ paper
ครับ ก็บอกแล้วไงใน
ครับ
ครับผม
หัวข้อเวทมนต์การตลาดที่ใช้ควบคุมลูกค้าแบบไม่รู้ตัว งั้นผมขออนุญาตเข้าประเด็นนะครับ
ครับผม
ที่เราตั้งหัวข้อไว้ก็คือการสร้างแบรนด์ในยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ครับ ถามดรงี้เลยครับว่าจริงๆในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะมีไลฟ์สไตล์อย่างไรฮะกับการสร้างแบรนด์ตรงนี้
ครับ ยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมีการฟันธงนะครับที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเนี่ยเราพยายามให้คนรู้เรื่องกับไลฟ์สไตล์ในยุคที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มากขึ้น
ครับ
ครับ
โดยบอกว่ามันจะมี หก ไอ ด้วยกันนะครับ
อืม
ครับ
หกไอ เนี่ยจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่เกิดขึ้นแน่ๆในยุคสี่จุดศูนย์
ครับ
นี้นะครับไอ
ครับ
ตัวแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นโลกแห่ง intelligence
ครับ
intelligence หมายความว่ามันจะฉลาดมากนะครับ
ครับ
ตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่รอบตัวของท่านเนี่ยจะฉลาดมาก
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านพูดถึงตู้เย็น
ครับ
นะครับตู้เย็นสมัยก่อนก็เป็นตู้เย็นนะครับแช่ของให้เย็น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็รักษา คุณภาพของอาหารของท่านไว้ แต่ว่าในยุคที่จะถึงนี้ครับตู้เย็นจะกลายเป็น
ครับ
Smart Refrigerator นะครับท่านเดินไปปั๊บกดปุ่ม
อืม
ตอนนี้มันมี prototype ออกมาแล้วนะครับ คือมีแบบพิมพ์ออกมา มีคนได้เอาไปใช้อยู่บ้างแล้ว
ครับ
คือกดปั๊บมันจะสแกนว่าวันนี้ท่านอยากจะ diet คือลดความอ้วนนะครับ
อืม
อืม
กดปั๊บมันจะสแกนแล้วมันบอกว่า อ๋อ ให้กินอะไรบ้างในตู้เย็นนี้ ท่านจึงจะลดความอ้วนได้วันนี้
อื
ครับ
นะครับท่านเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเดินผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตปั๊บ
ม ครับ
มีคนโทรศัพท์เข้ามา ท่านหยิบโทรศัพท์คุยปั๊บอ๋อ
ครับ
ตู้เย็นโทรมา
อืม
ตู้เย็นมันโทรมาบอกว่านมหมด นายอย่าลืมซื้อนม
ตู้เย็นเนี่ยนะฮะ
ตู้เย็นครับ เพราะว่า จี พี เอส ที่อยู่ที่เครื่องมือถือของท่านนั้นเนี่ยส่งไปที่ตู้เย็นบอกว่าตอนนี้ท่านเดินผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตในตู้เย็นมีอะไรหมดบ้าง
ครับ อืม
ส่งสัญญาณไปบอกเร็ว
อืม
ครับ นี่คือ Smart Refrigerator
เท่ากับตรงนี้เราต้องตั้ง memory ไว้ก่อนสิ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตรงนี้วางนม
อืม
น้ำหนักนมเท่านี้ตรงนี้วางไข่
ครับ
น้ำหนักไข่เท่านี้นะครับ
อืม
ตรงนี้วางผลไม้ น้ำหนักผลไม้เท่านี้
พูดง่ายๆว่าตู้เย็น
ครับ
checklist เช็คสต็อกให้เลยครับผม
ครับ หรือถ้าท่านอยากจะ
ครับ
อยากจะอบขนมเค้ก
อืม
นะครับ ท่านกดไปปั๊บว่าท่านอยากจะอบขนมเค้ก ตู้เย็นก็สแกนตัวเอง แล้วมันก็จะบอกว่าไข่ไม่พอหายไปสองฟอง
อืม ครับ
ครับหรือถ้าทุกอย่างพอก็ถามว่าท่านอบเลยไหม
อืม
อืม
ถ้าท่านกด yes อบนะครับ มันจะส่งไปที่เตาอบ แล้วบอกเตาอบว่า warm นายกำลังจะอบเค้ก
โอ้โห
นี่
เป็นเป็นคำสั่ง processor เอ่อเขาเรียกอะไรนะอ่า
Processor
processor ป่ะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าครับผม
ครับ
อืมสุดยอดมากอ่ะแล้วไอที่สองอะครับ
ไอที่สองเนี่ยครับเขาบอกว่าโลกนี้มันจะ integrate มากขึ้น
อืมครับผม
นะครับโลกเสมือนกับโลกจริงเนี่ยมันจะเชื่อมเข้าหากันอย่างที่ท่านงงนะครับเด็กอายุ
นี่ครับ
สิบแปด ลงไปเนี่ยครับในเมืองไทยเดี๋ยวท่านจะได้เจอเด็กกลุ่มนี้นะครับคือถ้าเป็นอาจารย์อย่างผมเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยสอนเด็กปีหนึ่งเนี่ยคือเด็กอายุสิบแปด
ครับ อืม
เราจะเจอแล้ว
ครับ
น้องๆรุ่นอายุ สิบแปด ลงไปเราเรียกว่า Gen I
ครับ
Gen I เนี่ยโลกเสมือนกับโลกจริงของเขาเนี่ยสลับกับยุคก่อนนั่นคือโลกออนไลน์จะ
ครับ
อืม
กลายเป็นโลกจริง
ครับ
ถูกต้อง
แล้วก็โลกที่ท่านอยู่ตรงนี้ครับจะกลายเป็นโลกเสมือน เพราะว่าเขาจะ
อืม
มีการ
ใช้ชีวิตออนไลน์เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับเมื่อในกรณีนั้นเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงในไลฟ์สไตล์ของเขาเขาอาจจะสามารถเดินเข้ามาแล้วพูดจารุนแรง
ครับ
กับเจ้านายได้นะครับกับครูบาอาจารย์ได้มากขึ้นสาเหตุเพราะว่าอยู่บนออนไลน์เนี่ยเขาสามารถพูดจารุนแรงได้เขาก็สามารถพูดจารุนแรงในโลกเสมือนของเขาคือโลกจริงของพวกเราได้เช่นกัน
อืม อ๋อครับ
เพราะออนไลน์
อืม
นะครับ
ออนไลน์มันสร้างโมเดลขึ้นมา
ครับ
ให้เหมือนกับว่ามีการที่อยู่จะต้องนำเสนออะไรที่มันค่อนข้างที่มีแรงๆหรือเปล่าฮะ
เออใช่ครับแล้วก็มีการพูดคุยกันว่า logic ออนไลน์คือมีอะไรต้องพูดเลย
อื
แล้วมันไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราเป็นตัวตนเป็นใครเพราะฉะนั้นก็พูดได้เต็มที่อย่างที่ใจเราคิด
ม ครับ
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 นะครับมากกว่านั้นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าท่านจะเห็นว่าโปเกมอนโกก็ได้นะครับโปเกมอนโกเป็นตัวอย่างที่ดีว่าโลก
ครับ เดี๋ยวอาจารย์โรจน์ไม่รู้อาจารย์โรจนศักดิ์รู้จักนะโปเกมอนโก
ผมมันรู้จักจะเล่นไม่เป็นครับ
โอเคครับเชิญครับดรฮะ
<laughs>
เชิญ
แต่ช่วงที่ผ่านมานี้ดังมากทีเดียวนะครับ
ครับอาจารย์
แล้ว ไม่ไม่ไม่เคยเล่นก็ต้องรู้จักนะครับ
ครับ
ครับ
ครับทุกท่านเองที่เคยเล่นจะสงสงสัยว่าการจับโปเกมอนเนี่ย
ครับ
มันจับบนโลกจริงหรือโลกออนไลน์
อืม
เพราะว่าโปเกมอนมันอยู่ออนไลน์แน่แต่เวลาท่านจับเนี่ยจับในโลกจริงครับ
ครับ
เพราะว่าฉากมันเป็นโลกจริง
อืม อืม
ท่านจับในน้ำเนี่ยเจอโปเกมอนน้ำ
ครับ
ถ้าจับโปจับในป่าเจอโปเกมอนป่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราบอกไม่ได้ว่าโลกจริงกับโลกเสมือนอันไหนโลกจริง อันไหนโลกเสมือน
ครับ
เนื่องจากใช้ จี พี เอส
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าต่อไปเนี่ยคนจะเริ่มงงว่าอะไรโลกจริงอะไรโลกเสมือนเงินที่เคยใช้เป็นใบๆเนี่ยตอนนี้เริ่มมีเงินเสมือนเกิดขึ้นเยอะมาก
อืม ครับ
แล้วคนก็ใช้เงินเสมือนซื้อของ
ใช่ครับ
ก็คือบัตรเครดิต
ครับ บัตรเครดิตเนี่ยเป็นยุคหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมันเริ่มมีรูปแบบที่เราเรียกว่าบล็อกเชนกับบิตคอยน์
อ๋อ
ครับ
นะครับ ถ้าบางคนได้ยินชื่อแล้วแบบเอ๊ะฟังแล้วงง ต้องย้อนหลังกลับไปว่าในเมืองไทยยุคหนึ่งเนี่ยเคยมีเบี้ยกุดชุม
อ่า
ครับ
ครับชุมชนกุดชุมเนี่ยใช้เบี้ยกันเอง
ครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยออนไลน์เด็กๆเริ่มรวมตัวกันแล้วบอกว่าฉันเริ่มสร้างเงินเสมือนขึ้นมา แล้วเงินนี้มีมูลค่าจริงๆ
ครับ
เวลาซื้อของใช้เงินนี้นะในกลุ่มของเรา
อืม ในเกม
อืม
ครับ
ใช่อาจารย์พูดถูกลูกก็เล่นอยู่
ครับ <chuckles>
ครับ สิ่งที่ตามมาคือถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของรัฐเช่นกระทรวงการคลังเรื่องดูแลเรื่องของภาษีเนี่ยคำถามคือ
ครับ
transaction เกิดแล้วแต่ใบเสร็จไม่เกิดเงินก็ไม่ใช่เงินจริงท่านเก็บภาษียังไง
ครับ
นะครับหน่วยงานที่ดูนโยบายทางการเงินอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเคยใช้นโยบายทางการเงินได้เต็มที่โดยใช้เงินที่เราพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยครับ
ครับ
คำถามคือเราควบคุมเงินไม่ได้เนื่องจากว่าเงินมันออนไลน์และเป็นเงินเสมือนเราจะใช้นโยบายการเงินได้เต็มที่ยังไงเพราะโลกเสมือนกับโลกจริงมันเข้ามาชนสู่กัน ไอที่สองจึงเป็น
อืม
integration ซึ่งน่ากลัวนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าตามไม่ทันเนี่ยอันตรายมากเราจะใช้นโยบายที่เคยใช้ได้ยากมากครับ
ครับ
ครับ
และไอที่สามครับ
ไอที่สามเนี่ยครับพอโลกเราอยู่บนออนไลน์และอยู่บนโลกเสมือนมากขึ้นโลกจริงงงๆเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนไม่จำเป็นต้องเข้ากลุ่มจริงอีกต่อไป
ครับ
คนจะไปอยู่บนออนไลน์เยอะขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็รู้สึกว่างั้นฉันใช้ชีวิตคนเดียวได้แล้ว
อืม ครับ
ไอที่สามคือ isolation คือฉันอยู่เดี่ยวเดี่ยว isolate นะครับได้ครับ
อยู่คนเดียวโดด
isolation นะฮะโอเค
ครับ ผมเพิ่งไปทานข้าวกับ หลานๆมาปรากฏว่าหลานสองคนนั่งอยู่ด้วยกันปรากฏว่ามีความแปลกมากคือมันเล่นไลน์อยู่ในมือถือตลอดเวลาไม่ยอมคุยกันผมก็ถามว่าทำไมสองคนนี้ไม่คุยกันเองเนี่ยแล้วนี่นั่งคุยกับใครอยู่
ครับ อือฮึ
หลานบอกว่าอ๋อก็คุยกันเองนี่แหละ บอกคุยกันเองทำไมไม่คุยกันในโลกแห่งความเป็นจริงไปคุยกันโลกออนไลน์
ก็เขาไม่อยากจะแทรกผู้ใหญ่คุยกันไงฮะผู้ใหญ่คุยกันเด็กก็เลยคุยกันอีกอันหนึ่ง
ครับ ผมก็นึกว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่ากลายเป็นว่าหลานบอกว่า
ครับ
ก็มันส่งสติ๊กเกอร์ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้
<chuckles>
อื
โอ้
ม น่ากลัวนะผมว่าน่ากลัว
มันก็จริงนะ
น่ากลัวครับ
นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่คุยกันเองนะขนาดเขานั่งกันเองแล้วเขาไม่คุยกับคนอื่นนะครับเขาคุยกันเองยังคุยโดยใช้โลกออนไลน์แปลว่าคนจะอยู่ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนใจไปเข้ากลุ่มกับใครได้มากขึ้น
ครับ อือฮึครับ
ครับ
มันเป็นสังคมแบบเฉพาะของเขาเลย
ครับ
ครับไอต่อไปครับ
เฉพาะกลุ่มอ่ะไอต่อไปฮะไอที่สี่
ครับ ไอถัดไปนะครับพอเกิด isolation คือคนแยกแยกกันอยู่ไม่ต้องเข้ากลุ่มได้มากแล้วเนี่ยมันจะเกิด
ครับ ครับ
I ตัวถัดไปชื่อว่า irrationality คือคนไม่ต้องคิดอย่างเป็นเหตุผลมาก เพราะว่าไม่ต้องไปเดือดร้อนใจว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเราเขาจะว่าเราไหมก็ไม่เป็นไรคิดอย่างใช้อารมณ์ได้เยอะมากขึ้นเราจะพบว่าคนใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
ในยุคที่จะถึงนี้
เดี๋ยวคน
อืม
ครับ
จะใช้อารมณ์
อารมณ์ครับ
ในการตัดสินใจเกิดจากโลกอินเทอร์เน็ต
ตัดสินใจ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่าไม่ต้องเดือดร้อนว่าต้องคิดถึงคนอื่นเยอะ
อืม
ไม่ต้องคิดถึงอะไรที่มันจะเป็นผลที่ตามมาเยอะเพราะว่าฉันอยู่คนเดียวได้
ครับ อืม
นะครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เป็นไรก็สามารถคิดอย่างใช้อารมณ์คนเนี่ยสมัยก่อนมีเหตุผลมาคอยกำกับอารมณ์ต่อไปอารมณ์จะเป็นตัวสำคัญแต่ในทางการตลาดเราก็รู้สึกว่ามันจะเล่นกับเรื่องของแบรนด์ได้เยอะนะครับเพราะว่าแบรนด์เนี่ยเราเล่นกับอารมณ์เยอะ
ครับ ครับ อื
อืม
ครับ
มครับไอต่อไปฮะไอที่ห้า
ไอ ที่ห้าเนี่ยครับเมื่อกี้ข่าวร้ายเยอะนะครับ isolation โดดเดี่ยวนะครับคนไม่ค่อยสนใจเหตุผลนะครับ irrationality ไอ
ครับ ครับ
ที่ห้าเนี่ยเป็นข่าวดีบ้าง
ครับ
ครับข่าวดีก็คือว่าพอโลกเกิดโซเชียลเน็ตเวิร์กที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับจะเกิด
ครับ
integrity integrity คือความ
Integrity
นนใส
โปร่งใส ครับนั้นใครที่ทำอะไรผิดไว้นะครับหลายปีที่แล้วนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนคอยขุดให้
อืมออกแล้ว
จะมี
ครับ
ใช่ครับ
การเปิดเผย
ครับ
อืมครับ
เกิดอะไรขึ้นใครใครที่ทำอะไรผิดหมกเอาไว้ใต้พรมเดี๋ยวจะถูกขุดขึ้นมานะครับเอ่อเราจะเห็นว่าในช่วง หลายเดือนที่ผ่านมาจะมีข่าวดังอยู่ข่าวหนึ่งเป็นข่าวที่มี
ครับ
คุณหมอฟันท่านหนึ่งเป็นอาจารย์อยู่มหิดล
ครับ
นะครับแล้วท่านก็ไปเรียนต่อโดยใช้ทุนรัฐบาลแล้วท่านหนีทุน
ครับ
ครับ
พอท่านหนีทุนรัฐบาลปั๊บเนี่ยท่านหนีมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
อืมครับ
อืม
ซึ่งไม่มีใครไปเดือดร้อนใจกับท่านเลยเพราะยุคนี้เป็นยุคแห่งโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
ครับ
พอถึงเวลาปั๊บคนรู้เรื่องนี้ปั๊บอ๋ออาจารย์ไม่ได้หนีทุนเฉยๆอาจารย์ปล่อยให้คนที่ค้ำประกันเงินของอาจารย์เนี่ยต้องมาจ่ายสตังค์เองเดือดร้อนครับ
เดือดร้อนด้วย ใช่
อืมครับ
ใช่
ก็เลยช่วยกันขุดตามไปจนถึงมหาวิทยาลัยที่สหรัฐแล้วคนไทยก็เข้าไปช่วยกันบอกว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีอาจารย์ถึงขั้นต้องย้ายมหาวิทยาลัย
ครับ อืม ก็โดนเปิดเผยแฉขึ้นมา
ครับ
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 ไอต่อไปครับไอที่หกครับ
ไอสุดท้ายนะครับ
ครับ
ท่านจะเห็นว่าโลกเปลี่ยนเยอะมากนะครับในยุค
ครับ
สี่จุดศูนย์ นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อว่ามันจะมีอีกทางหนึ่งคือคนที่เปลี่ยนไม่ทันจะเยอะมากนะครับเปลี่ยนตัวเองไม่ทันไม่เป็นไรพอเปลี่ยนตัวไม่ทันให้เปลี่ยนใจ
ครับ ครับ
นะครับไอสุดท้ายคือ inner mind นะครับคือบางทีคนบอกว่าเปลี่ยนไม่ไหวมาเปลี่ยนใจดีกว่าเราจะเห็นว่า
ครับ อืม
เราจะมาดูแลจิตใจตัวเองมากขึ้นในยุคหน้านะครับแล้วก็จะมีคนที่บอกว่าหนังสือธรรมะน่าอ่านวันนี้เนี่ยหนังสือออกมาเล่มใหม่ๆขายไม่ค่อยดีนะครับคนอ่านออนไลน์เยอะแต่หนังสือธรรมะเนี่ยท่านววชิระเมธีอาจารย์ไพศาลวิสาโลท่านออกเมื่อไหร่หมด
ครับ
ขายได้หมดใช่
อืม
ครับเพราะคนดูแลจิตใจตัวเองมากขึ้นนะครับอีก
อืม
ครับ
อย่างหนึ่งคือเวลาพูดถึง meditation อย่างเช่นการนั่งสมาธินะครับสมัยก่อนก็ไม่ได้เป็นเรื่อง
ครับ
ใหญ่โตขนาดนี้วันนี้เนี่ยคนให้ความสำคัญเยอะขึ้นหลายประเทศมีสองประเทศแล้วนะครับที่บอกว่าการนั่งสมาธิเป็นวาระแห่งชาตินิตยสารไทม์เอาเรื่องของการนั่งสมาธิไปขึ้นหน้าปก
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนถ้าห้าตัวแรกนะครับเป็นข่าวร้ายและดูว่ามันจะเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงอีกเยอะมากตัวสุดท้ายจะเป็นตัวกำกับไว้นะครับคือคนจะมาดูแลจิตใจตัวเองเยอะขึ้น
อืม
inner mind ครับ
ครับ
คุณชัยรันครับอาจารย์ครับจาก
Inner Mind ครับ
หก ไอ เนี่ยฮะผมเหลือ ไอ เดียวฮะ ไอโลเล ฟังแล้ว ไอโลเลไว้ตกลง
อันนี้เป็นพฤติกรรมคนไทยส่วนใหญ่ฮะ
ตก ตกเป็นเป็น behavior เลย ไอโลเลแล้วตกลงแล้วมันดีหรือไม่ดีแต่ในเมื่อถ้ามองในเชิงการตลาดถูกไหมอาจารย์ก็เป็นนักการตลาดเนี่ยถ้าเรามองการตลาดเนี่ยเรามองถ้าเราเราเราสามารถที่จะเอาไอ้เรื่องของการตัดสินใจเขาเนี่ยมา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 สร้างแบรนด์เนี่ยผมคิดว่าโอเคนะครับท่านอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกก่อนครับท่านผู้ชมครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยถึงการสร้างแบรนด์ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างครับกับดรเอกครับพบกันช่วงหน้าครับ